สวัสดีครับทุกคนแล้ววันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่แบบนี้เช่นเคยนะครับนั่นก็คือ Military Tycoon นะแล้ววันนี้ผมจะมาพูดถึงการอัปเดตครั้งใหม่ที่เจ้าของ map เขาได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับนั่นก็คืออีเวนต์ของเครื่องบิน F22 นั่นเองเป็นเครื่องบินที่ทรงเท่พอสมควรเลยนะครับซึ่งว่าผมก็ได้มาแล้วนะหลังจากที่ผมนั้นต้องเสียแรงกายแล้วเสียเหงื่อในการทำภารกิจนี้ผมบอกเลยนะภารกิจนี้ไม่ได้ยากเว้ยแต่ที่ยากคือมันให้ point เราน้อยเว้ยดูดิแบบการทะลุป้ายครั้งนึงอยู่ที่5 point การยิงป้ายครั้งนึงอยู่ที่8 point โอ้ให้คนน้อยเลยแล้วดู point ที่เขาต้องการในการที่แบบเราจะได้เครื่องบิน Super F22 นะครับนั่นก็คือ 12,500 point เว้ยก็จะเป็นอะไรที่เยอะมากเลยนะซึ่งก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันต้องเหนื่อยนะในการที่แบบต้องใช้เวลาในการฟาร์มนะครับทุกคนโอเคงั้นผมจะเริ่มอธิบายเกี่ยวกับ quest เลยนะครับว่าโดย quest นี้เขาก็ต้องการให้เราทะลุวงสีแดงๆข้างบนหัวเราเห็นไหมครับทุกคนเดี๋ยวซูมให้ดูนี่นะครับอันนี้คือวงที่เขาต้องการให้เราทะลุนะครับเวลาเราทะลุแล้วเนี่ยเราก็จะได้อยู่ที่5 point นะครับทุกคนโดยวงนี้ก็จะอยู่ที่รอบฐานของเราเลยนะครับทุกคนมันก็จะเป็นแบบใกล้ๆไงฟาร์มแบบใกล้ๆไม่ต้องไปไหนไกลนะแบบขับเครื่องบินแบบวนไปวนมาที่เดิมเลยแหละแต่ตรงกลางมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับมันแค่มีอยู่ไม่กี่วงนะแนะนำให้ขับอยู่แถวบ้านเลยดีกว่านะครับและอันถัดมาก็จะเป็นทางด้านของ8 point นะครับทุกคนโดย8 point เนี่ยเขาก็จะให้เราทำลายป้ายคาอากาศนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะว่าไอ้ป้ายนี้มันรูปร่างหน้าตาเป็นอะไรยังไงนะนี่อันนี้คือป้ายที่เราต้องทำลายนะครับทุกคนเวลาเราทำลายเนี่ยเราก็จะได้อยู่ที่8 point นะครับก็จะเป็นอะไรที่เยอะมากเลยนะให้กู10ก็ไม่ได้ทำไมต้อง8ก็ไม่รู้เหมือนกันสงสัยแบบเจ้าของ map ชอบอะไรยากๆไงโดยสรุปง่ายๆนะคือ quest นี้เขาก็จะมีอยู่2อย่างให้เราทำนะครับนั่นก็คือการทะลุวงแหวนสีแดงที่ได้5 point แล้วก็การทำลายป้ายที่ได้8 point นะครับทุกคนก็จะเป็นอะไรที่ทรมานแล้วก็ทรหดพอสมควรเลยนะครับโอเคทุกคนและอย่างถัดมาที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือของรางวัลนั่นเองนะของรางวัลอันแรกก็คือเงิน 250,000 บาทนะครับทุกคนแล้วก็อันที่2นั่นก็คือ 500,000 บาทแล้วก็อันที่3นั่นคืออันนี้คุ้มคุ้มมากๆเลยเว้ยนั่นก็คือ25 gem นั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็นอะไรแบบที่คุ้มพอสมควรเลยนะเพราะว่าในการที่เราจะผลิต gem ใต้ดินได้แต่ละเม็ดนี่ก็ลากเลือดพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเม็ดหนึ่งนี่ใช้เวลา100 กว่าวิเลยนะครับทุกคนแล้วก็รางวัลที่แบบใหญ่ที่สุดของเรานั่นคือ F22 กับ Super F22 นะครับทุกคนโดยเครื่องบิน2ลำนี้ก็จะมี point ที่แตกต่างนะครับคือ F22 ธรรมดาเนี่ยเขาก็ต้องการ point อยู่ที่ 4,500 point นะครับแล้วก็อันถัดมานั่นคือ Super F22 นั่นก็คือเขาต้องการอยู่ที่ 12,500 point ก็เป็นอะไรที่เยอะมากเลยเว้ยเยอะจนแบบทรมานเลยเว้ยตอนที่ผมฟาร์มอ่ะกว่าจะได้ 4,500 point นี่ก็ถือว่าทรมานสมควรเลยนะครับทุกคน <laughs> คือแบบผมฟาร์มชั่วโมงกว่าแล้วขับวนไปวนมาทุกคนลองคิดดูดิว่ามันทรมานแค่ไหนในการแบบขับวนไปวนมาแบบ1ชั่วโมงกว่าโอเคนะครับทุกคนโอ้ยภารกิจตกเฉยเลยอะไรวะมันตกไวขนาดนั้นเลยเหรอก็เพิ่งเปิดคลิปมาไม่ถึง10นาทีเนี่ยมั้งเนี่ยโอเคทุกคนงั้นผมจะเริ่มบอกเทคนิคในการฟาร์ม quest นี้ไงให้มันเร็วๆนะครับทุกคนโดยขั้นแรกเนี่ยทุกคนก็ต้องมีเครื่องบิน warplane นะครับทุกคนโดยเครื่องบิน warplane เนี่ยเป็นเครื่องบินที่มีลูกกระสุนเยอะแล้วก็มีความเร็วค่อนข้างจะคงที่ไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้ามันเร็วจนเกินไปเนี่ยมันอาจจะยิงเป้าไม่ทันแล้วก็ทะลุวงไม่ทันนะครับทุกคนทุกคนอาจจะเบี้ยวแล้วทะลุไปเลยเว้ยและนี่คือสาเหตุที่ผมบอกให้ทุกคนนั้นใช้เครื่องบิน warplane นะครับทุกคนอาจจะคิดก็ได้ไงแบบพี่ ถ้าใช้ Dark Star มันจะเร็วหรือเปล่าอ่ะโอ้โหแบบ Dark Star มันความเร็วสูงแบบทะลุแบบเป้ารัวๆเลยไงแต่ทุกคนลองคิดดูนะถ้าทุกคนใช้ Dark Star แล้วแบบแล้วทุกคนคุมเครื่องบินไม่อยู่แล้วแบบทุกคนต้องเลยเป้าไป 3-4 เป้าแล้วก็ทะลุวงแหวนไม่ได้ทุกคนจะรู้สึกไงทรมานดิเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนดูนะครับเผื่อทุกคนไม่เชื่อนะไปเลยลูกรักของฉันไป <laughs> ไปเลยอันนี้ทุกคนยังแบบ soft ๆอยู่ soft ๆอยู่เดี๋ยวพอเริ่มขับไปเรื่อยๆก็จะเริ่มแบบรู้สึกแปลกๆ เฮ้ยเห็นไหมเริ่มทะลุไม่โดนเชียวเฮ้ยนี่ไง <laughs> เริ่มออกอาการเริ่มออกอาการเชบ เชบ เชบ เห็นป่ะมันจะไม่โดนบางวงเว้ยเนื่องจากว่าเราควบคุมไม่ดีนะครับเนี่ยแล้วเวลาเราเล็งเป้าแบบยิงเป้าที่มันได้8 point เนี่ยแล้วก็อาจจะมีสิทธิ์ที่ยิงไม่โดนนะครับทุกคนปึ๊บเห็นไหม <laughs> เห็นไหมยิงไม่โดนเลยเว้ยเฮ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 ้ยอะไรอะไรอะไรไปไหนไปไหนมานี่มานี่มานี่คิดว่ามีลูกกระสุนเยอะกว่าแล้วเฟียวเหรอวะ หา ร่วงมาดิร่วงมาดิร่วงมาดิ ทุกคนก็น่าจะได้เห็นแล้วนะครับว่าการใช้ Dark Star กับภารกิจนี้มันยากแค่ไหนนะครับทุกคนแต่ถ้าทุกคนถามว่ามันใช้ได้ไหมก็ต้องตอบว่าใช้ได้นะครับทุกคนมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอ๋อมีคนมาบุกฐานอ่ะร่วงเฉยเลยแล้ววะแต่ถ้าถามผมนะเอาจริงๆมันก็ใช้ได้เลยเว้ยแต่มันต้องเหมาะกับคนที่ควบคุมเครื่องบินเก่งๆนะครับเพราะว่าถ้าควบคุมเครื่องบินไม่เก่งเนี่ยมันก็จะเหมือนผมเมื่อกี้นะครับคือขับเลยวงกับยิงเป้าไว้โดนเว้ยเพราะฉะนั้นผมก็จะขอแนะนำให้ทุกคนใช้ Warplane นะครับ โดย Warplane นี่มันก็จะเป็นเครื่องบินที่มีความเร็วค่อนข้างคงที่ แล้วก็ลูกกระสุนที่ reload ค่อนข้างไวนะครับทุกคน มันก็เป็นอะไรที่เหมาะสมกับภารกิจนี้พอสมควรเลยนะครับทุกคน โดยถ้าจะให้ผมแนะนำจริงเนี่ยผมอยากให้ทุกคนนะอัปเกรดเครื่องบิน Warplane ให้แบบเต็มๆมาเลยเว้ย เนื่องจากว่าในการที่เราอัปเกรดเต็มแล้วเนี่ยมันจะทำให้ speed ของเครื่องบินลำนี้ มี speed ค่อนข้างจะเร็วพอสมควรเลยนะครับอยู่ที่ 135 นะ ถ้าเป็นปกติของมันก็อยู่ที่ 119 นะครับทุกคน และถ้าไม่อัปเกรดเนี่ยไอ้พวกลูกกระสุนพวกนี้ก็อยู่ที่ 4 นัดนะครับ แถม reload ช้าด้วยนะ และถ้าทุกคนถามว่าพี่มาจะอัปเกรดอะไรยังไงหรอ ผมอัปเกรดไม่เป็นนะโอเค งั้นผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ นี่เห็นไหมพอเราเดินมาถึงตู้เซฟปุ๊บแล้วเราก็ต้องเปิดตู้เซฟ ไม่ได้เปิดตู้เซฟ เปิดทางเดินลงตู้เซฟอ่ะเดินเข้าไปเลยเว้ย แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลี้ยวซ้ายไปปุ๊บแล้วคุณก็จะเจอคอมพิวเตอร์ตรงนี้เว้ยแล้วก็คุณก็จะนั่งตรงนี้กดนั่งไปเลยเห็นไหมที่มันมีคำว่า sit เนี่ยนั่งลงไปเลยปั๊บแล้วทุกคนก็ต้องเลื่อนลงมาด้านล่างเลย <laughs> แต่นี่อยู่ด้านบนเลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับคือไอ้คอมพิวเตอร์อันเนี้ยมันเอาไว้สำหรับอัปเกรดเรืออัปเกรดรถอัปเกรดเครื่องบินโดยเฉพาะเลยนะเว้ยและเครื่องบิน Warplane เวลาเราจะอัปเกรดเนี่ยมันก็จะอยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับทุกคนเห็นไหมที่มันไม่มีรูปเนี่ยเห็นไหมทุกคนก็ต้องอัปเกรดเต็มๆมาเลยมีทั้ง speed ความเร็วเลือดเพิ่มขีปนาวุธ reload ให้มันเร็วๆกว่าเดิมแล้วก็ ultimate upgrade หรือคืออัปเกรดสูงสุดนั่นเองนะครับทุกคน แล้วซึ่งว่าเวลาเราอัปเกรดเต็มแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นสภาพอย่างนี้นะครับนั่นก็คือเครื่องบินที่มีความเร็วเพิ่มมาเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้จาก 119 กลายเป็น 135จำได้แล้วแล้วก็ลูกกระสุนเพิ่มมาอีก2นัดนะครับทุกคนก็จะเป็นอะไรที่เกรียนมาสมควรเลยนะและแถมกับความอึดเขาก็เพิ่มเยอะด้วยนะครับเผื่อแบบมีใครมากวนเราไงเราจะได้สู้เขาได้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะสาธิตให้ทุกคนดูนะครับว่าการใช้ Warplane กับ Dark Star ที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้มันจะแตกต่างกันเยอะขนาดกันเชียวนะโอเคเริ่มสตาร์ทได้ว้าวลอยไปเลยลอยเห็นไหมเวลาเราขับเครื่องบิน Warplane ลำเนี้ยมันก็จะทำให้เราควบคุมง่ายกว่านะครับถึง speed มันจะตกลงเยอะเนี่ยแต่มันก็ทำให้เรานั้นควบคุมเครื่องบินได้ง่ายกว่าเดิมนะครับทุกคนเห็นไหมผมจะไม่พลาดสักเป้าเลยเว้ยอันนี้คือแบบผมบังคับปกตินะแบบไม่ได้จริงจังไม่ได้เครียดอะไรขนาดนั้นนะตอนขับ Dark Star นี่โคตรเครียดเลยเว้ยกว่าจะผ่านวงหนึ่งได้ต้องลุ้นแล้วลุ้นอีก ปั๊บเห็นไหมควบคุมง่ายมากเลยเว้ยแบบฉลุยฉลิวเลยแถมมีความเร็วที่ค่อนข้างจะคงที่ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของความเร็วคงที่ของ Warplane นะครับทุกคนเวลาทุกคนแบบขับทะลุวงอยู่เนี่ยทุกคนก็จะมีโอกาสที่จะยิงเป้าได้นะครับเนื่องจากว่าเครื่องบินนั้นมีความเร็วที่ไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วจนเกินไปนะครับโอเคแล้วพอเราทำภารกิจเสร็จเนี่ยแล้วเราก็ต้องมากดรับเครื่องบินตรงนี้นะครับพอเรากดรับมาปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บกดรับ2ลำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้วเราก็ต้องเดินมาตรงนี้เว้ยมันก็จะอยู่พวกโซนแบบ F16 ตระกูล F ของเขาแหละนะดูดิอยู่กันแบบหลาย F เลยพอเรามาถึงนี้ปุ๊บเราก็ต้องเดินเข้าไปเหยียบเลยเว้ยนี่เห็นไหมแล้วเขาก็จะทำการ spawn เครื่องบิน F22 สุดเท่ผมมาแล้วเว้ยผมก็ต้องขอบอกเลยนะถ้าที่ผมดูมาไอ้เครื่องบิน F22 นี่เป็นเครื่องบินที่เท่สุดเท่าที่แบบนี้จะเคยมีมาแล้วเว้ยดูดิทรงเขาโคตรสวยอ่ะโอเคแล้วเราก็ต้องทำตามขนบธรรมเนียมของช่องเรานะครับนั่นคือการดูสภาพโดยรวมของเครื่องบินลำนี้นั่นเองนะเดี๋ยวดูซิว่าเครื่องบินลำนี้จะมีทรงที่สวยขนาดไหนกันเชียวนะ เรามาเริ่มดูตรงนี้ก่อนเลยดีกว่าดูจากด้านบนเนี่ยดูดิด้านบนโหเขามีแบบความเว้าเหลี่ยมก็ได้เป็นรูปทรงที่เท่พอสมควรเลยนะครับทุกคนดูดิมีเหลี่ยมโอ้โหมีสัญลักษณ์ต่างๆด้วย รูระบายต่างๆมีไฟ ไหนไฟมีไฟเหรอไม่มีนี่หว่าโอเคแล้วอย่างถัดมาที่เราจะดูนั่นคือด้านหลังนั่นเองนะครับทุกคนโดยด้านหลังนี่ก็จะเป็นทรงที่สวยพอสมควรเลยนะเห็นไหมมีทั้งแบบการติดสีตรงนี้แบบเพื่อความแบบมันไม่ให้เทาจนเกินไปทั้งสองด้านก็ต้องขอชมเชยเลยนะครับว่าการออกแบบครั้งนี้เป็นอะไรที่สวยงามมากเลยเว้ยโหสุดยอดเลยว่ะเครื่องบินลำนี้ดูดิโอ้โหมีการแบบเหลี่ยมๆตรงนี้แบบให้มันมี detail ต่างๆด้วยดูด้านหน้าแบบ เป็นเครื่องบินที่แหลมเหลือเกินแล้วดูไอ้ตรงนี้มีอะไรด้วยไอ้ตรงนี้คืออะไรอ่ะ <laughs> ที่ยิงปืนเหรอไม่รู้อ่ะมันคืออะไรวะถ้าทุกคนรู้สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับแต่สภาพโดยรวมเครื่องบินลำนี้ผมก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าเท่มากๆเลยเว้ย ถูกใจเป็นอย่างมากเลยหลังจากที่ผมแบบเชียร์ F16 F18 เนี่ยว่าเท่แล้วเนี่ยไอ้นี่มันยังเท่กว่าเลย F22 เนี่ยแล้วก็ missile ของเครื่องบินลำนี้ก็ได้มีอยู่ที่ 4 นัดครับทุกคนด้านละ 2 นัดนะอันนี้ 1 2 แล้วก็ด้านถัดมาก็จะเป็นอีก 2 นัดก็คือ 1 2นะไปเริ่มบินกันเลยดีกว่าไหนดูซิว่าความเร็วของเครื่องบินลำนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่กันเชียวนะครับทุกคน ไป บินเลย บิน ดูเหมือนว่าเครื่องบิน X22 ของเราเนี่ยก็ได้มีความเร็วอยู่ที่ 189ถึง190 นะครับทุกคนก็จะเป็นแบบพวกตระกูล F ของเขานะพวกเครื่องบินตระกูล F ในแบบนี้มันก็จะความเร็วอยู่ที่ประมาณนี้นะครับทุกคนไม่มากหรือไม่เยอะไปกว่านี้นะแต่ถ้าคุณเติมเนี่ยอาจจะเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับทุกคนแต่ผมเลือกที่จะไม่เติมนะครับเนื่องจากว่าเปลืองเงินนะโอเคและอย่างถัดมาที่ผมจะดูนั่นก็เป็นทางด้านของ missile นั่นเองนะครับทุกคนโดย missile ก็จะมีอยู่ทั้งหมด4นัดนะนี่เวลาเรายิงก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน เปียง เพียงเฮ้ยทำไมความเร็วของ missile อันนี้มันช้าจังวะหรือปกติวะความเร็ว missile น่าจะปกตินะครับทุกคนน่าจะไม่ต่างจากพวกเครื่องบิน F16 หรือ F18 นะครับน่าจะแบบเหมือนกันแหละนะแล้วดูเหมือนว่าเครื่องบิน X22 เราจะมีปืนกลที่ติดอยู่ด้านหน้าด้วยใช่ไหมไหนลองยิงเนี่ยเปียงเปียงเปียงอ๋อยิงสลับสลับกันแต่ไม่สามารถยิงแบบอิสระได้นะครับทุกคนเราต้องแบบยิงเป็นแนวตรงเท่านั้นนะครับเฮ้ยแต่เมื่อกี้เหมือนผมเห็นแวบๆว่ามีเครื่องบินให้ผมลอง damage อยู่ปะวะใช่จริงด้วยนี่หว่าโอเคงั้นผมจะถือจังหวะนี้ลอง damage กับเครื่องบิน Warplane ที่จอดอยู่ด้านล่างเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวดูซิว่าเครื่องบิน S22 เราจะสามารถสร้าง damage กับ Warplane ได้เยอะแค่ไหนกันเชียวนะ ยิงเลย ยิงเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเจ้าของเครื่องมาแล้วเจ้าของเครื่องมาแล้วนี่ถล่มถล่มถล่มโอ้ยโอ้ย อันนี้ยิงไปแค่2นัดนะครับทุกคน2นัดหรือ1นัดวะเมื่อกี้น่าจะยิงไปแค่2นัดนี่หว่าก็เกือบครึ่งหลอดนะครับทุกคน damage ของเครื่องบิน F22 นี่ก็จะพอกับพวกเครื่องบิน F16 กับ F18 เลยนะครับทุกคนก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากเลยนะมันก็เหมือนกันแหละมันแตกต่างกันที่ทรงเฉยโอเคงั้นเรามาดู run ถัดไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนั่นก็คือทางด้านของ Super X22 ของเรานั่นเองนะผมก็ต้องบอกเลยว่ามันมีความแตกต่างจาก X22 ธรรมดาอยู่นิดหนึ่งนะทุกคนเอ้ยไม่ใช่อันนี้มัน Spitfire นี่หว่าเฮ้ยมันอยู่ไหนวะอ๋ออยู่ตรงนี้ลืมได้ไงวะเนี่ยเพิ่งเสกไปแวบๆเองไม่ใช่หรอวะโดยเครื่องบิน Super X22 นี่มันก็จะไม่ค่อยแตกต่างจาก X22 ธรรมดาสักเท่าไหร่นะครับทุกคนที่มันแตกต่างมันจะเป็นทางด้านของ missile ซะมากกว่านะครับทุกคนโดย missile เนี่ยมันก็จะถูกเพิ่มเข้ามา2นัดทุกคนจาก4นัดเนี่ยมันก็จะเพิ่มมาอยู่ที่6นัดนะครับและทางด้านของกระสุนปืนกลด้านหน้าก็ได้ยิงรัวกว่าเดิมนะครับนี่เปียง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 เฮ้ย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 มายิงเหรอมายิงเหรอ มายิงงี้ไม่ได้นะมายิง อยู่ดีเขาถอนแบบออกจากเครื่องบินเฉยเลยอะไรวะคิดว่าลงจากเครื่องบินลำนี้ได้งั้นเหรอลงไม่ได้แล้วเว้ย เปียง หายไปเลยไอ้งั้นผมจะเริ่มอธิบายใหม่กันเลยนะครับทุกคนหลังจากที่ผมโดนรบกวนเมื่อกี้นะไม่ใช่อันนี้มัน F18 นี่หว่าจะเอา Super F22 แต่พอเป็น Super F22 ปุ๊บมันก็จะเพิ่ม missile เข้ามาอีก2นัดนะครับทุกคนก็เป็นอะไรที่ดีสมควรเลยนะ เอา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 ทำไรอะทำไรอะทำไรหรอทำไรหรอ ทำไรหรอเพื่อนทำไรหรอจะขโมยเครื่องบินหรอยิงยิงยิงโอเคตอนนี้ผมก็ต้องแบบบินไปรีวิวไปนะครับทุกคนเนื่องจากว่ามันมีเด็กคนนึงคอยมากวนผมตลอดเวลาเลยนะครับมันก็เลยทำให้ผมนั้นรีวิวบนพื้นไม่ได้เลยนะโดย Super X22 ของเรานี้มันก็จะมีความแตกต่างจาก X22 ธรรมดาอยู่ที่ missile นะครับโดย missile เนี่ยถ้า F22 ธรรมดาถ้าทุกคนจำได้มันก็จะมีอยู่ที่ 4 นัดเท่านั้นนะครับทุกคนแต่ถ้าเป็นทางด้านของ Super F22 เนี่ยเขาก็จะทำการเพิ่ม missile เข้ามาอีก 2 นัดนะครับผมก็ต้องขอบอกเลยนะว่าเป็นอะไรที่คุ้มพอสมควรเลยนะเว้ยเนื่องจากว่าเครื่องบิน Super F22 ของเราเนี่ยมีการ reload ลูกกระสุนที่เร็วพอสมควรเลยนะครับแต่มันก็ไม่ได้เร็วเลิศเลยขนาดนั้นนะแต่ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือน F22 ธรรมดานั่นก็คือทางด้านของปืนกลด้านหน้านะครับปืนกลด้านหน้าเนี่ยมันก็ได้ยิงรัวกว่าเดิมนะเปี้ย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 ทุกคนเห็นไหมถ้าเป็น F22 ธรรมดามันก็ได้ยิงแบบกระตุกกระตุกนิดหน่อยนะครับแบบยิงแป๊ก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 แต่อันนี้แบบคุณสามารถยิงรัวๆได้เลยนะเว้ยมันก็แบบยิงแนวตรงเหมือน F22 ธรรมดาเลยเห็นไหมถ้าพูดถึงมันยิงได้แบบอิสระนี่เป็นอะไรที่เท่มากเลยเว้ยแต่นี่มันยิงไม่ได้เลย ดูเหมือนว่าจะมีคนมาบุกฐานผมสู้ชีวิตจะจัดเลยดูดิเขามาป่วนฐานผม3รอบแล้วเนี่ยเขายังสู้อีกเหรอวะเขาคิดว่าผมอยู่ฐานเหรอผมอยู่ข้างบนนะเนี่ยทางด้านความเร็วของ Super F22 ของเรานี่ก็จะเหมือนกับไอ้ F22 ธรรมดาเลยนะครับทุกคนมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะที่มันเพิ่มเข้ามาจริงนั่นคือทางด้านของกระสุนนะครับแล้วก็ไอ้ปืนกลด้านหน้าให้มันรัวกว่าเดิมนะครับทุกคนแล้วก็เปลี่ยนสีเครื่องเท่านั้นเองนะเว้ยถ้าจะให้สรุปง่ายๆนะอุ้ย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 กูกำลังจะปิดคลิปเลยอะไรอะไรอะไรอ๋อคิดจะมาป่วนบ้านกูงั้นเหรอเจอดีหน่อยก่อนที่กูจะปิดคลิปมากูจะได้ลองเครื่องสักทีมาให้พี่ลองซะดีๆนะน้องเปีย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 งเฮ้ยเปียงเปียงเฮ้ยแต่ยิง aircraft ไม่เข้าเลย aircraft หนาเกินไป F22 สู้ไม่ได้เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะถ้า F22 สู้ไม่ได้แต่ เรามีอาวุธลับแล้วแป๊บหนึ่งทางขึ้นอยู่ไหนเอาทางขึ้นอยู่นี่โดนกูแน่เพื่อนฮะเป็นอะไรชอบกวนนะใช่ไหมเจอดีโอ้ยขึ้นไม่ได้อ่ะขึ้นได้แล้วโดนกูแน่เพื่อนอยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะ ฉันมาหาเธอแล้วหนีไปไหนจ๊ะหนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหนฮะขยันกวนแล้วใช่ไหมขยันกวนเจ้าเดิมเลยดีกว่าไม่ใช่เจ้าใหม่ดีกว่าแม่ผมคิดว่าคลิปนี้ผมจะได้รีวิวอย่างสะดวกสะดวกแต่ไม่สะดวกเลยว่ะทุกคนถ้าผมรีวิวไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมนั้นไม่มีเงินที่จะเติมแบบส่วนตัวนะถ้าผมมีเงินที่จะเติมแบบส่วนตัวผมก็ไม่เติมอยู่ดีแหละเปลืองเงินโอเคทุกคนและสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรนะครับผมแค่จะมาบอกทุกคนว่าทางเจ้าของ map เนี่ยเขาได้ทำการอัปเดตเครื่องบินเข้ามาใหม่นะเว้ยนั่นก็คือเครื่องบิน F22 นั่นเองนะแล้วอะไรบินผ่านหัวกูไปไป โอเคมาพูดใหม่กันเลยนะครับทุกคนโดยทางเจ้าของ map เนี่ยเขาได้ทำการเพิ่มเครื่องบินเข้ามาใหม่นั่นก็คือทางด้านของ F22 นั่นเองนะผมก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าทุกคนว่าเครื่องบิน F22 นี่เป็นเครื่องบินที่ทรงสวยและก็เท่สมควรเลยนะแต่ถ้าถามว่าทางด้าน damage มันมีประโยชน์ไหมสำหรับผมก็มองว่ามีประโยชน์นะครับถือว่ามีประโยชน์เนื่องจากว่าเครื่องบินของเขามีลูกกระสุนเยอะแล้วก็ค่อนข้างจะ reload เร็วพอสมควรเลยนะมันน่าจะคอยเอาไว้กวนชาวบ้านได้อย่างดีเลยนะครับทุกคนแต่ถ้าถามว่ามันคุ้มไหมก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะเนื่องจากว่าภารกิจนี้มันไม่ได้ยากนะเว้ยแต่คือมันใช้เวลานานเกินมันเปลืองเวลาชีวิตอ่ะมันก็ทำให้ผมนั้นเหนื่อยล้าไปทั้งกายทั้งใจเลยนะทุกคนโอเคแล้วสำหรับวันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับ